คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บโบดาเบตเกม Ganesha Fortune พี่ช้างนะปะนี่แหละ60ใส่เลยงบ 30K มาขอบวก 5K เลยครับลุงพลป้าแตนอยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนเพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนดังลุงพลจะอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนกดไลค์ลุงพล <laughs> 10 4,500ได้มา200มันช่างเป็นอะไรที่สวริววิววิวมากเลย11ได้ใช้ไหมวายใช้แบบนี้อย่าใช้เลยก็ดี3ตัวเหมือน Q สุดยอด J J A ก็ได้ J ก็ได้โอ้โห Q 1ดิไอ้บ้าสุดไป10เยอะอยู่1,700พอได้คืนเหมือนจะอยากใส่หนักๆเลยว่ะมามันเป็นยังไงวะก๊อกแก๊ก Q3 มาสักตัวเถอะครับช่องประมาณ 80,000 กว่าช่อง3ตัวเหมือนรออะไรอ่ะ13ตัวเอ้ยโอ้โหได้เลข10เอ้ยนี่มีป้าแตนมาช่วย1ตัวคูณ36เนี่ยถ้าเป็นพวงมาลัยเป็นอะไรบ้างก็จะดีนะแต่ตานี้ไม่ขาดทุนแล้วแหละ J3 แล้วกลายเป็นตัวพวงมาลัย1ไปไหนนะก็คือจะให้แค่นี้ J A3 ต้องลงแล้ววัว1เฮ้ยบวกกับ1,000สุดยอดจริงๆ Y คูณ36กูจะบ้า 3ตัวเหมือน J3 K1 มา พวงมาลัย2เทียนเทียนเทียน Q 2ตัวรออะไร ได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่แต่เบาไปหน่อย เครื่องเทศลงมาครับ ส้มส้ม4รอบ โอ้ไม่ได้เฉย13 13 11 11 11 11โอ้ยไม่ได้ใช้อีกวาย11นี้เป็นพันเหมือนกันนะเนี่ย เยอะขนาดเนี้ย คิวแถว3อย่าให้พลาด หลุดป้าแตนป้าแตน พอได้อยู่ ป้าแตนแถวแรกครับ ป้าแตนไม่ลงให้หน่อยแล้ว J1 มา แน่เพิ่งมาลงป้าแตนกวนตีนปะ คิว A มายังไงวะ มาดิคราวเนี้ย แล้วก็ พวงมาลัยมาอีก700ซาว11สวย6รอบจัดไป J3 ขอละครับ เดี๋ยว12ตัวโอ้โห กวนตีนจริงๆ K1 เฮ้ยขาดทุนเฉย งงมากแม่ เสียดายว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย11 11 12ตัวครับ เอา J มาเอา A มา เป็น10นะเป็น10นะ10 10 10 10ได้ใช้ไหม ขอละขอละขอละสวยเอาเทียนมาสีน้ำเงิน แบบนั้นเลยแบบนั้นเลยต่อครับ พอลุงพลมาดิ คอยอย่างชัว อาจจะเลิกมานี้แหละพอแล้ว ขออีกสักหน่อยนะ10นั่นแหละได้ใช้หรือเปล่าไอ้เครื่องเทศ โอ้ เครื่องเทศแถวแรกเอแถว3โอเคป่ะวะ มันก็โอเคป่ะวะ10อ่ะ สองรอบครับ แน่นๆไป1,900 A1 รอบสุดท้ายขอ 30,000 นะ ได้ปะ ไม่ให้วะ แต่ก็แยกย้ายครับ <laughs> พอแล้ว บวก 9,000 โดยประมาณเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ